Morning ครับ
Morning ครับ
ตื่นเช้าไปทำงานที่เรารักกันเถอะครับ
เข้าสู่วันที่สองนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมา ครับทำสวนกันเหมือนเดิมนะครับเป็นไงทีมงานเราเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
อีกแล้วละครับ
นี่แล้วเลย
สู้ สู้ๆครับ วันนี้เราจะสู้ไหมครับ
บ้านของผีทำนา
ที่ให้น้องใส่เสื้อสีชมพูนี้นะครับ
ทำนา
เพราะว่าถ้ามันไปนอนที่ไหน เราจะได้รู้ว่ามันนอนนอนอยู่ตรงไหนนะครับ
ปลูกข้าวทุกมื้อ
นี่ครับ แรงงานเราวันที่สอง โดนตัวที่สองแล้วครับ
โดนตอนแตน <laughs> แตนตอดนะครับ แตนต่อย ตรงนี้นะครับ วันนี้เมื่อวานตรงนี้
โอ้ โอ้โห โดนทุกวันเลยครับ ถือว่านะครับ แต่เช้าเลยวันนี้
แต่เช้าแต่เช้า
จะโดนเพิ่มอีกไหมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ไม่โดนแล้วครับเพราะว่าพักแล้วหลังจากนี้ผมพักแล้วพักยาวเลย
วันนี้นะครับ
อันเนี้ยอันนี้ไม่โดนอะไรต่อยทั้งนั้นแหละ
สลบไปแล้ว
ไม่ผมโดนไปสองสองแม่แล้ว
ทอดหมูป่าครับ
หมูป่าทอดโอ้โหไก่ป่าทอดอีก
ใช่กับไก่ป่า ป่าทอดอันนี้ปลาหมึกป่า
หมึกป่า
ฟันกับเข้าใหญ่ๆด้วยนี่จะได้เห็นด้วย
โอ้โห
มาเด้อพี่น้องฟองปลายเอ้ยสุภูสุคน ให้กินข้าวน้องกันครับ
กินข้าวค่ะกินข้าว
เสร็จงานแล้วครับ
มาพ่อแม่พี่น้อง เอาน้ำกันเด้อ
โอ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มาสิเลยเข้าไป มาเข้ามาละเฮ็ด
เรียบเลยตัดหญ้า
เยอะแยะนะครับแบ่งกันนี่
นี่ครับพี่น้อง เรามาในสวนริมน้ำนะครับเนี่ยมันมีต้นฝรั่งนะครับอยู่ตรงนู้น เราก็ไปเด็ดมากินเลยนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะครับกินกินไปก่อน
ของพ่ออุ้ยพี่เอง
อร่อยไหมครับ
สองลูกแล้วครับ
สองลูกแล้ว
แซ่บ จะกำบอ
อืม ครับวิชาก่อไฟ ของเด็กชายเอ็ม โอ้โห
โคตรเท่เลย
ยอดเลย ไฟไล่ยุงนะครับ คุณใช้ใช้ความรู้นี้มาจากไหนครับได้มาความรู้นี้จากไหนมา
จากชาวดอยครับอิน
ทางดอย
ชาวดอยอินทผลัม
อินทผลัม
A few moments later.
ครับผ่านไปกว่าครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเด็กชายเอ็มกำลัง อ่า ว้าวุ่นอยู่กับการจุดไฟก่อไฟครับ ทีนี้ใส่เต็มแล้วเต็ม
พอแล้วเฮ้ยเผื่อดับด้วยนะ ดับเอาน้ำมาดับอีก
พี่เอามามามาให้ผม
สำเร็จไหมครับ แล้วก็ยังไม่ติดครับไฟยังไม่ติดเหมือนเดิมไม่ใช้เอ็ม
ใช้ถูกคนนะ
ผมไม่อยากเอาจริงนะพี่
เอาจริงแล้วมันจะกองใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับผมกลัวไหมของเขาครับถ้าผมเอาจริงนะครับ
อืม
ใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้ขนาดผมไม่เอาจริงผมก็
เหนื่อยนะ ไปไม่ลุกแล้ว
มันชื้นหรือมั้ง
จุดที่ตรงจุด
ครับเริ่มหาขากันแล้วครับ โอ้ขาอ่อน
เราไม่มีขาพอเราก็ต้องขุดครับ
ๆยอดเลยครับ
ของเรามันดีมากเลย
ไม่ย่อท้อต่อความ
สุดยอด
มีความพยายามมากครับ
ความพยายามที่ไหน
เริ่มโมโหแล้วเคลี้ยงจานแล้วครับ โอ้ย
ความพยายามอยู่ที่ไหนจักรยานอยู่ที่นั่น
เย้ ไม่ลุงเข้ามาแล้วไม่ใช่ไฟติดหรอก
Two hours later.
ยังไม่ติดอยู่ดีนะครับ
ไม่ติด
เฮ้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 
ไม่ติด
ได้อะไรครับคุณหมออิ๋มวันวันนี้
ใบมะกรูด
มะกรูดมะกรูดเอาไปทำหยัง
เอาไปทำต้มยำ
ต้มยำโอ้โห
เขาบอกว่าให้ปิดใบมันใส่ถุง
ได้ครับ
เดี๋ยวยืมเดี๋ยวไปเอา
เถียงกันอีกเถียงกันอีก เลยครับเพียงเลยครับ จากตัดหญ้าแล้วครับ อันนี้ริมแม่น้ำครับ แม่น้ำน่านเนาะ
งานเสร็จแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกเหนื่อย
เหนื่อยนะ แต่ว่าก็เหนื่อยน้อยลงแล้วแหละจะเสร็จแล้วครับ นั่งคอยที่เถียงนาน้อยดูความสำเร็จของงานนี้นะครับ เสร็จแล้วครับทีมงานคุณภาพ กับภารกิจการตัดหญ้าสองวัน
เจ้าโผใหญ่ไปถ่ายเจ้าโผใหญ่ลูก มันมาถ่ายอะไรลูก
สวัสดีครับ คลิปนี้เป็น คลิปปิดท้ายของการโดนหลอกมาตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ลำปาง ลำปางหนาวมาก
เรามีน้ำพอที่จะดับไฟให้เขาใช่ไหม
ปิดจ็อบ
ไปกระติกน้ำ
Let's go กลับบ้านกันเถอะเรา
นี่เราจะออกจาก ผาเลือดวัลเล่ นะครับ ไป
เพื่อมุ่งหน้าสู่
ลำ
ลำปาง
ลำปาง
แม่ทะลำปางนะครับผม
ชะลำปางครับ
ตอนนี้เราถึงป่าหิมพานต์แล้วนะครับ
ป่าหิมพานต์
เราจะเจอสัตว์ดึกดำบรรพ์หรือเปล่า
กรุงกบิลพัส ป่าหิมพานต์กรุงกบิลพัส
มีหมานินมังกรไหมแถวนี้
มีไหม เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้ามี
เรือ
ตอนนี้นะครับเราเสร็จภารกิจเรียบร้อยนะครับ
ยาสปีด
กับบ้านผาเลือดในการตัดหญ้าครั้งนี้ครับ สถานีต่อไปนะครับ เรากำลังเดินทางมุ่งสู่
ไปกินก๋วยเตี๋ยวป้ายยาสปีด
แม่ทะจังหวัดลำปางนะครับ ทุกคนพร้อมไหมครับ
ผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวยาสปีดมานานแล้วครับ
เดี๋ยวเราแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ
สกัมบอ
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ไก่น่ากินมาก
หัวสะพาน เอาเป็นเอาเส้น มาม่าครับ
ป้าเดี๋ยวผมเอาไปลง
โอ้โหไก่มาเป็นน่องๆเลยอ่ะ
ยูทูบ นะครับ เอาไปลงยูทูบ เผื่อมีคนมากินเยอะๆ
อันนี้ไก่หนึ่งน่องกับมาม่าอีกสองห่อนะครับ
กินเยอะกว่านี้อีก
ถ้าสั่งเพิ่มอีกนะ โดน วันนี้นะครับมาเยือนลำปางนะครับ อยู่ที่ วังเครือดวงคำนะครับ
ว้ายจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่ายินดีต้อนรับครับผม
อันนี้นะครับเจ้าของบ้านนะครับผม ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยวอะไรนะวัดอยู่เออเราต้องพาคุณทัวร์เรื่องวัด
วัด อ่าโอเคโอเคได้เลยครับ
โอเค
เดี๋ยว
นี่ก็นี่ครับผู้ช่วยของเราครับฟอร์ดฟอร์ดมาแล้ว
นี่ครับเรามาอยู่ที่ ลำปางหนาวไหมครับลำปางหนาวมากเลย
ไปซื้อหมี่เหลืองกันไหม
ผมขอสัมภาษณ์พี่หนะครับมาลำปางครั้งแรกเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครั้งแรกก็หนาวมากครับ
หนาวเดี๋ยวยังไม่นอนเลยครับ
แต่ลำปางหนาวกว่า
เขา
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ คุณคิดว่าคืนนี้คุณจะนอนหลับไหม
อ่าผมไม่รู้ว่าผมจะได้นอนหรือเปล่านะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าจะหลับไหม พรุ่งนี้ทำให้กินเลยดิ
นะนี่นะ
เราต้องกินกับลาบ
มันคืออะไรนะมันคืออะไรนะ
ก็ทำลาบได้ไหมล่ะ
ฮะ
มันคืออะไรนะ
ป่าของจริงว่ะแหละ
มันคืออะไร
ไอไอ ไออะไรนะ
เปียกา
ถ้าถ้าภาษาบ้านพี่ก็อะไรนะ
ลิ้นฟ้า
ไม่ใช่ นี่เหรอมะลิไหม
ไม่
เนี่ยครับนั่นคือเรา นะครับ อย่ายุดเราพาออกรอดนะครับออกรอด
ลำปางหนาวไหมครับพี่ลำปางหนาวไหมครับ
ตะกับบอ
ลำปางหนาวมากเลยครับลำปางหนาวมากเลย
ผมบอกเลยว่า
น้องเปิดหันไทยน้องไปพอช่อง
วันนี้
น่ากลัว
เราเราขับรถมากัน มากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลครับ
ฉงชิ่งฉงชิ่งเมืองไทยบอกเลย
เพื่อ
สิบโล
เพื่อที่จะแบบมามาเยือนคนลำปาง แต่คุณ
คุณดูคนลำปางสิครับ
ขอตกไปแล้ว ไปแล้ว
ขอตกไปแล้ว
ยังไม่นอนค่ะ ไปแล้วจะบ้านไปแล้ว
อะไรของคุณเนี่ย
โอโน
ลำปางลำปางหนาวมาก เฮ้ยลุกลุกลำปางหนาวมาก
โอโน